วันนี้ผมจะมาแนะนำสี Model Wash Dark Brown ของ Vallejo ครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Numodeler ครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ไม่ว่าจะเป็นสาย gunpla หรือสายสเกลโมเดลที่ต้องการตกแต่งโมเดลด้วยเทคนิคการ wash หรือการตัดเส้นเนี่ย ก็อาจจะมีข้อสงสัยกันนะครับว่านอกจากสีที่เป็นที่นิยมมากๆอย่างสีดำแล้ว เราควรจะเลือกซื้อสีไหนอีกดี ซึ่งถ้าใครยังไม่มีไอเดียเนี่ยผมแนะนำสี wash สีน้ำตาลก่อนเลย เพราะว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยครับสีน้ำตาลเนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างทำอะไรได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการทำคราบสกปรก การทำรอยเก่า ไม่ว่าจะใช้เป็นสีน้ำตาลเพียวๆ หรือว่าใช้ผสมกับสีดำก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีในการทำคราบโมเดล โดยเฉพาะเจ้า Model Wash Dark Brown ของ Vallejo นี้ค่อนข้างจะเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะว่าใช้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยในการใช้งาน เนื่องจากตัวมันเองเนี่ยเป็นสีสูตรน้ำแท้ๆทำให้เราสามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่น หรือไม่ต้องกังวลว่ามันจะเป็นอันตรายเมื่อสีสัมผัสตัว ดังนั้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเหมาะกับคนที่ทำโมเดลในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก หรือว่าทำโมเดลในพื้นที่ที่มีความจำกัด ซึ่งเจ้าสีนี้เวลาแห้งแล้วเราสามารถเช็ดมันออกได้ด้วยน้ำเปล่า หรือถ้าจะให้เช็ดออกแบบง่ายๆหน่อยก็สามารถใช้พวกแอลกอฮอล์จุ่มกับ cotton bud มาเช็ดสีออกได้ หรือว่าจะใช้เป็นพวก Airbrush Thinner ของ Vallejo ก็ได้นะครับ สำหรับคนที่อาจจะมีงบไม่มาก หรืออาจจะไม่อยากที่จะยุ่งยากซื้อตัวทำละลายมาเพิ่มนะครับ ก็อาจจะใช้สบู่เข้ามาทดแทนได้ด้วย แต่ในความเนี้ยของงานนี้ก็อาจจะคุมได้ไม่เท่าการใช้ Airbrush Thinner หรือการใช้พวกแอลกอฮอล์ต่างๆเข้ามาเช็ดนะครับ แน่นอนว่าโดยเฉพาะในการทำสเกลโมเดล สีน้ำตาลเนี่ยสามารถใช้ลดทอนความสดของสีที่เป็นสี base ของชิ้นงานของเราได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีประโยชน์มากในการใช้ควบคุมโทนสี เพื่อให้ part นั้นๆมีความรู้สึกว่ามันเก่าลงหรือมันผ่านการใช้งานมาแล้ว ซึ่งอันที่จริงตามที่เรารู้กันนะครับว่านอกจาก Vallejo จะเด่นเรื่องการทำสีเฉดแฟนตาซีที่ใช้เล่นกับพวก war game แล้ว แบรนด์นี้นี่ก็ยังขึ้นชื่อเรื่องการทำสีเพื่อ support งานสเกลโมเดลด้วย ทำให้สีน้ำตาลเนี่ยค่อนข้างเข้ากับโมเดลยานพาหนะต่างๆได้เป็นอย่างดี หรือแม้กระทั่งในเทคนิคของการที่ทำให้โมเดลดูเก่ามากๆ หรือที่เราเรียกกันว่าทำ heavy weathering นั้น สี wash น้ำตาลก็สามารถใช้ในเทคนิคนี้ได้นะครับ โดยเมื่อใช้คู่กับสีดำเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกเหมือนพวกคราบสกปรก หรือคราบน้ำมันไหล จึงนับว่าเป็นสีที่มีประโยชน์สีหนึ่งครับ แน่นอนว่าสำหรับคนที่ถนัดใช้ Pandela Essence ของ tamiya อยู่แล้ว อาจจะไม่มีความจำเป็นจะต้องซื้อสี wash สีน้ำตาลสีนี้นะครับ เราอาจเลือกที่จะใช้สี Pandela Essence สีน้ำตาลของ tamiya มาเพื่อให้เข้าเซตกับสี Pandela Essence สีดำที่เรามีอยู่แล้วก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องไปหาผลิตภัณฑ์ที่มันต่างสูตรตัวทำละลายมาใช้ แต่สำหรับคนที่อาจจะลองของใหม่ๆหรือว่าสำหรับคนที่อาจจะเริ่มลองเปลี่ยนมาใช้พวกสีสูตรน้ำเนี่ย Vallejo Model Wash Dark Brown สีนี้เป็นสีที่เหมาะที่คุณจะเริ่มครับ โอเคก็ขอให้มีความสุขกับงานอดิเรกกันทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ